ด้านซ้าย
เริ่มจากตัวไหนก่อนครับ B B สองก่อน
เริ่มเริ่มอของพี่ซุปเปิดหน้าจอแบ่งเป็นสองข้างเลยพี่ซุปจะเปิดแบบซ้ายแล้วก็ใบเสนอราคาขวา
อ่า ครับผม
นะครับแต่เดี๋ยวพี่ซุปจะอธิบายแบบก่อนละกันน้องน้องแน็กเปิดเปิดแบบมาก่อนก็ได้นะครับแต่จริงๆ
อ่าครับ
เอ่อเปิดคู่หรือเปิดแบบมาก่อนแล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวก
ครับผมเปิดคู่มาแล้วนะ
นะ อ่ะโอเคทีนี้ดูแบบแผ่นแรกก่อนเลยตู้เนี่ยเอ่อตู้เนี่ยมันจะเป็นรูปตัว I เนาะหลักๆเนาะแต่จะมีตัว L ด้านซ้ายเป็นบานเลื่อนถูกไหม
ก็ I
I ก็คือ I ยาวเลยอะตั้งแต่ตู้เสื้อผ้าไปจนถึงครัวมันจะเป็นแบบตัว
I ตรงไหน อ่าครับครับ
I เลยริมผนัง
อ่าครับครับ
นะครับแล้วก็น้องน้องแน็กจะเห็นว่าพี่ซุปเซตเป็นตั้งแต่ บี หนึ่ง เห็นไหมครับ
อ่าเห็นแล้วครับ
บี หนึ่ง ไปจนถึง บี สิบเจ็ด เลยจะได้เวลาเราตรวจงานช่างหนุ่มเนี่ยเราจะได้ตรวจง่าย
ครับผม
ๆนะครับเราก็จะมีไอซ์แลนด์อยู่สาม สามก้อนถูกไหมที่เราคุยกันเมื่อวาน
ใช่ครับใช่
โอเคเพราะฉะนั้นมันก็จะมี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก ไปเรื่อยๆจนถึง บี สิบเจ็ด ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเคเนาะแล้วก็แผ่นแรกเหมือนเดิมนะครับ แผ่น หนึ่งทับสิบสอง ของของ พี ดี เอฟ ของแบบเนี่ยพี่ซุปก็จะซูมเข้าไปเพื่อให้เห็น detail ข้างในเบื้องต้น
ครับ
โอเคเนาะทีนี้ต่อมาหน้าที่สองก็คือสเปครางและไฟ LED นะครับอันนี้ไม่มีอะไรเป็นใบป่าหน้า ทีนี้มาแผ่นที่สามเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์รวมที่ที่พี่ซุปถอดมานะครับแต่ว่าเรื่องของ
ครับ
เอ่อภาพรวมเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าพี่ซุปถอดแบบมาเป็นปริมาณละแต่เดี๋ยวพี่ซุปจะอธิบายว่าในแต่ละ ตู้มันจะเป็น detail อะไรบ้าง
ครับผม
นะครับน้องแน็กไปต่อนะครับหน้าที่ สี่ทับสิบสอง นะครับไปพร้อมๆกันนะถ้าไม่ทันบอกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้พอมา สี่ทับสิบสอง เราเริ่มมาเข้า detail เรื่องไฟในตู้นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ บี หนึ่ง ก่อน
ครับ
ทีนี้จะบอกว่าทุกๆตู้ บี หนึ่ง ถึง บี สิบเจ็ด เนี่ย ในส่วนของแผงข้าง เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ตัวรางที่เขียนว่าหนึ่งสี่หนึ่งเห็นไหมครับ
ได้เห็นครับ
รางตัวนี้จะเป็นรางแบนซึ่งได้รับความนิยมมากตอนนี้แล้วก็ มันบางเวลาเราไปใช้กับแผ่นปรับระดับหรืออะไรพวกนี้มันทำให้แผ่นชั้นปรับระดับมันปรับง่าย
ครับ
นึกออกใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ จะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยแล้วก็เป็นไฟแสงวอร์ม
อ่าพี่สุครับตรง บี หนึ่งมันมันคือประตูนะครับมันไม่ใช่เป็นตู้นะ
อ๋อไม่ไม่ข้างในไม่ได้ไปโชว์ไม่ได้เป็นโชว์พวกของพวกอะไรเลยเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่เลยข้างในเป็นเอ่อเป็นห้องทานข้าวของพนักงานเนี่ยเป็นเป็นประตูบานเลื่อน
อ๋อ โอเคโอเคเป็นห้องนะไม่ไม่ใช่เป็นตู้เนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับก็จะเริ่มจาก บี สอง ไปเลยเป็น Show room
โอเคเอาอย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้น บี หนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวมันจะเหลือรางอยู่สักสองเส้นบวกกับ หม้อแปลงเนี่ยมันไม่เหลือแล้วเพราะว่าหม้อแปลงเราใช้กับ บี สอง ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวไอ้ตัวรางที่มันมีสักสองเส้นน่ะเอาเก็บไว้เป็นสแปร์ก็ได้ครับเผื่อช่างหนุ่มเขาตัดเสียหรือว่าเราจะเอาไว้ใช้จุดอื่นนะแจ้งให้คุณแน็กทราบก่อนแล้วกันว่า ในใบเสนอราคาเนี่ยพี่ซุปถอดตรงนี้ไปด้วย
ครับ
นะครับดีไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตรงจุด บี หนึ่ง ก็ฝากทาง เอ่อน้องแน็กเคลียร์กับช่างหนุ่มแล้วกันว่าตรงนี้เราไม่ได้มีตู้หรอกแต่ว่าพี่ซุปก็ถือให้เป็น
ได้
spare ไปเลย
ครับผมได้
นะครับโอเคไปต่อเพราะฉะนั้น บี สอง นะครับ บี สอง ก็คือ อ่ามีหน้าบานเปิดพี่ซุปก็จะเซตเป็นไฟแนวดิ่ง ในตู้ซ้ายขวาเลย
ครับผม
นะครับ
อ่าครับ
ซึ่ง บี สอง ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
ก็เหมือน บี หนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่ซุปจะใช้ บี หนึ่ง มันเป็นเหมือน master ว่ามีไฟแผงข้างตู้ซ้ายขวา
ครับ
นะครับแล้วก็พอมา บี สาม นะครับ บี สาม ก็ จะล้อมาเหมือน บี หนึ่ง เลยก็คือมีไฟซ้ายขวา นะครับเหมือนอย่างเหมือนอย่างในรูปตีบเลย
ครับ
นะครับ แต่ใน บี สามสิบเอ็ด เห็นไหมครับ บี สามหนึ่ง ไอชั้นด้านบนนะครับ มันจะเป็นชั้นไม้ถูกไหมปกติ
ครับผม อ่าใช่ครับใช่ใช่
พี่ซุปก็จะเอาไอตัวสามเหลี่ยมอะครับเห็นไหมครับรหัสย่อสามสามสองเข้าไปใส่
บีสามหนึ่งรหัสสาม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 สองคลิกออนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้ตอนนี้น้องแน็กเริ่มเริ่มเริ่มค่อนข้างเข้าใจเรื่องรหัสย่อของพี่ซุปอยู่เนาะ
ครับผม อ่าเข้าใจครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแบนครับมันสามารถมีพลาสติก clip on แล้วก็เอารางสามเหลี่ยมตัวนี้กดแปะกึ๊บเข้าไปกับคลิปเลยมันก็จะส่องเข้าไปสว่างในตู้ด้วย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเดินมาแล้วมีความรู้สึกเอ้ยคุณแน็กเอ้ยทำไม ไอ้ใต้ชั้นไม้นี้มันมีไฟแล้วทำไมมันมันเล็กจังอ่ะมันแบนจังแล้วมันส่องเข้าไปสว่างมากขึ้น เราก็อาจจะขายงานดีไซน์ตรงนี้ได้ด้วยไงฮะ
อืมครับ
นะเขียนนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีรางตัวนี้เข้ามาเสร็จแล้ว บี สามสอง ครับ บี สามสองเนี่ยมันเป็น
ครับ
ในรูปตอนแรกพี่ซุปไม่ชัดเจนแต่พี่ซุปมองว่ามันเป็นแผ่นชั้นแผ่นหนึ่ง
อ่าครับ
พี่ซุปก็เลยเอาไอ้ตัวรางรหัสหนึ่งห้าหนึ่งอะครับที่มันเป็นแสงออกบนออกล่างเนี่ยไปซ่อน
ครับ
อยู่ด้านหลังแผ่นชั้น
อ๋อครับ
แล้วไฟมันก็จะส่องบนส่องล่างนึกออกไหมฮะมันจะมีมิติ มันจะทำให้ตัวตะแกรงข้างล่างที่เป็น
ครับผม
fitting เราอ่ะมีไฟด้วย
ครับ
แล้วข้างบนมันก็จะเรืองขึ้นไปอยู่บนปลายชายเสื้อ
อืมครับครับ
นะมันจะทำให้ตู้สวยเพราะฉะนั้น ถึงได้บอกว่า Hogar เนี่ยเป็นหนึ่งในตองอูที่ วันนี้พี่ซุปดีไซน์ ตู้ใน Show room แล้วจะบอกว่า ฟังก์ชันเยอะที่สุดแล้ว
ครับผม
<laughs> นะครับที่เชียงใหม่ที่จังหวัดอื่นนี่ไม่ไม่เยอะเท่านี้เลย นะครับอ่ะไปต่อนะตอบ
ครับผม
ต่อไป บี สี่ บี สี่ ไม่มีอะไรบี
ครับ
สี่ ก็เป็นตู้หน้าบานทึบก็จะเหมือน บี หนึ่ง ถูกไหมครับ
ตามซ้ายขวา
ซ้ายขวาเฉยๆเนาะแล้วก็
ไม่ดี
ในเรื่องเชิงเทคนิคพี่ซุปอธิบายนิดนึงคือเห็นไหมครับที่มีปีการ้อยวัตต์
อ่าครับครับ
ร้อยวัตต์คือกำลังหม้อแปลงซึ่งเวลาคำนวณหรือเวลาวางอะครับก็จะวางว่าสองตู้จะใช้หม้อแปลงลูกหนึ่งร้อยวัตต์
ครับ
นะครับในการในการต่อกับกับไฟ LED เขา
ครับผม
โอเคนะครับ บี สี่ ไม่มีอะไรไปต่อก็เป็น บี ห้า
ครับ
บี ห้า เนี่ย พี่ซุปเล่นเล่นอย่างนี้ครับก็คือว่าจากเดิมเนี่ยเราใช้รางแบนเนาะที่ผ่านมาข้างตู้ แต่สำหรับตู้
ครับ
บี ห้า ตัวนี้ครับเราจะใช้รางลึกหน่อยรางสิบมิลลึกสิบมิล
อ่าครับ
และเอาไฟสามแสง ไปแปะแทนไฟ ซี แอล บี ซึ่งเดี๋ยวมันจะไป control ด้วยรีโมทเราสามารถ เอารีโมทเนี่ยกลับหลังแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Warm Cool Day ได้
อ๋อครับครับ
นะครับสำหรับตู้ บี ห้า ตัวนี้เราจะโชว์เพราะว่าตู้ บี ห้า ไม่มีหน้าบานและเป็นตัว ไอตัว pull down ของไอตัวแขวนเสื้อถูกไหมครับ
ครับผมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณแน็กอาจจะบอกพี่พี่อยากได้ตู้ที่มันมีสามารถปรับอุณหภูมิแสงได้ไหมเราก็สามารถเพิ่ม value added ได้ด้วย
อืม
โอเคไหมครับ
ครับผม
ทีนี้พอ บี ห้า เสร็จมันก็จะมี บี ห้าหนึ่ง บี ห้าหนึ่ง ข้างบนเนี่ยพี่ซุปมองว่าจะเอาดาวไลท์แบบฝังอ่ะให้ช่างหนุ่มเขาไปฝังตรงกลางแผ่นไม้เราก็จะขายดาวไลท์ละในกรณีตู้โชว์
อ่าครับ
ที่อยากมีดาวไลท์นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ต่อมา บี ห้าสอง บี ห้าสอง ก็จะเหมือนกับ บี สามหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับเราก็จะเอาไอ้ตัวแบนไปใส่แล้วก็ บี ห้าสาม ก็จะเหมือน บี สามสอง เราก็จะใช้รางแสงออกบนออกล่าง
อืมครับ
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ต่อมา มาดู บี หก บ้างนะครับ บี หก ก็ที่เป็นชั้นชั้นโชว์เนาะ
ครับผม
บี หก เนี่ยพี่ซุปเอ่อเอา ตัวรางที่เราเรียกว่าหักแสง
อ่าครับ
เอาไปใส่มันก็จะทำให้ตรงเนี้ยน้องแน็กจะขายงานตรงที่ว่าเดินไปหน้าตู้ใบนี้แล้วแสงไม่เข้าตา
อ๋อครับไม่ส่งเข้าไหน
อ่า ส่องเข้าข้างในหักเข้าไปข้างใน
ครับ
นะครับแล้วก็มา บี เจ็ด บี เจ็ด ไม่มีอะไร บี เจ็ด ก็จะเป็นเหมือน บี ห้า ก็จะมีไฟซ้ายขวา มีไฟสามเหลี่ยมแบนข้างบนมีไฟสองบนสองล่างที่
ครับผม
บี เจ็ดสาม
ครับ
โอเคนะครับ ส่วน บีแปด
ครับผม
ก็พื้นๆเลยเพราะมีหน้าบานทึบก็เหมือน บี หนึ่ง
อ่าครับซ้ายขวาเหมือนกัน
ซ้ายขวา บี เก้า ก็เหมือนกัน บี เก้า ไม่มีอะไร บี เก้า ก็เหมือน บี หนึ่ง
ครับผม
นะครับไม่ไม่ได้เล่นอะไรเพราะเมื่อกี้เราเล่นมาเยอะแล้ว นะครับแต่ส่วน บี เก้าหนึ่ง ข้างบนเนี่ยพี่ซุปจะใส่ดาวไลท์ที่เป็นลอย เมื่อกี้
อ่าครับ
เมื่อกี้เรามีดาวไลท์ฝังละอันนี้เราเล่นดาวไลท์ลอยมั่ง
อ่าครับ
นะครับเพราะบางจุดบางทีลูกค้าไปเพิ่มงานเราทีหลังอ่ะอันนี้เป็นประโยชน์กับน้องแน็กเพราะว่าน้องแน็กไม่ได้เจาะรูข้างบนไว้สมมติอ่ะ น้องแน็กสามารถเอาตัวนี้ไปแปะแม่เหล็กได้เลย
ครับผม อ๋อครับ
นะครับผมต่อมา บี เก้าสอง บี เก้าสอง อันเนี้ยนะครับก็ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นวางขวดวางอะไรพวกนี้พี่ซุปก็เลยมองว่าอยากจะโชว์ รางอลูมิเนียมที่มันหนีบกระจกสักอันหนึ่งซึ่ง ตรง บี เก้าสอง เนี่ยอยากให้ น้องแนทคุยกับช่างหนุ่มว่าเปลี่ยนเป็นกระจก ห้ามิลก็ได้ครับหรือกระจกแปดมิลก็แล้วแต่แต่ว่าตัวหนีบมันจะไปอยู่ด้านหลังของแผ่นกระจกอันนี้ไงแล้วก็ใช้ตุ่มรับชั้นในการรับแผ่นกระจก
บีเก้าสองอ๋อที่มันเป็นชั้นไม้ข้างบนใช่ไหมครับอยากให้เปลี่ยนเป็นกระจกใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นเป็นกระจกแล้วก็เอาเอารางอลูมิเนียมโปรไฟล์ที่มีไฟไปไปหนีบด้านหลังไฟมันก็จะเรืองออกมาที่กระจก
ครับผม
อ่าเวลาเดินเข้ามาข้างล่างสมมุติมันเป็นขวดไวน์ขวด เหล้าที่เขาเก็บข้างบนเขาอาจจะโชว์ตัวที่มันเป็น เอ่อ ตัวเอกของเขาซึ่งอยู่บนกระจกแล้วเรืองแสงนึกออกไหม
ครับผมครับ
อ่านะครับแล้วก็ต่อมา บี สิบ บี สิบ เนี่ยเอ่อ บี สิบ ก็คือ บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยพี่ซุปเอารางตัวสามสองสองครับที่มันเป็นสามเหลี่ยมสีเทา ไฟสามอุณหภูมิแสงเหมือนกันก็คือติดไว้ที่ขอบในสุดบนสุดบนในตัวชั้นดึงอ่ะ
ครับ ครับผม
อ่าตัวนี้มันก็จะทำให้เรืองสวยๆเลยแล้วก็เป็นสามแสงด้วย
ครับ
โอเคไหมครับส่วน บี หนึ่งศูนย์สอง บี หนึ่งศูนย์สอง ก็เป็นตัวไฟออกบนออกล่างนึกออกไหม
ครับ
นะครับเหมือนกับไอตัว B บี สามสอง อ่ะ
อ่าครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
นะครับแล้วก็ไปต่อก็คือ บี สิบเอ็ด นะครับหน้าต่อมาเอ้ย อยู่ด้านขวาด้านขวาที่มันเป็นช่องเล็กๆไอตัว
อ่า
ดึงออกมาเล็กๆก็ บี สิบเอ็ด ก็ เราจะใช้เป็นรางลึกธรรมดาอันนี้เราไม่ต้องการสว่างมากเพราะมันแคบ ก็จะใช้ราง ราง ลึกสิบกว้างสิบสี warm แสง warm นะครับ
ครับผม
จะเป็นจะเป็นตู้เดียวที่ซ้อนลึกสิบนอกนั้นซ้อนลึกห้าหมด
อ่าครับ
นะครับผม ต่อมา บี สิบสอง และ บี สิบสาม นะครับก็เป็นตู้บานเปิดเดี่ยวบานทึบ ก็เหมือน บี หนึ่ง นะครับเหมือน บี หนึ่ง บี สอง ไฟอยู่ด้านข้างซ้ายขวา
ครับผม
โอเคไหมครับ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ บี หนึ่งสี่ นะครับ บี หนึ่งสี่ ก็จะประกอบไปด้วย บี หนึ่งสี่หนึ่ง บี หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยพี่ซุปก็จะให้เอาไอ้ตัวรางสามเหลี่ยมอะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ที่บอกเป็นสีเทาอะแปะเข้าไป
อ่าครับ
นึกออกนะครับส่วน บี หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม นะครับ บี หนึ่งสี่หนึ่ง บี หนึ่งสี่สอง และหนึ่งสี่สาม เราจะเอาไอ้ตัวไฟออกบนออกล่างไปอยู่ข้างหลังซะ
ครับ
นะครับแล้วด้านหน้าของ บี หนึ่งสี่สี่ เนี่ยที่มันมีแก้วไวน์แขวนค้ำลงไปอ่ะเราจะเล่นด้วยไอตัวรางหนึ่งเจ็ดสองครอบไปที่หน้าแผ่นไม้สิบแปดอีกรอบหนึ่ง
อืมครับ
มันจะทำให้ความสว่างบนซิงค์ล้างมือสว่างขึ้นด้วยแล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ย ทำไมไอตัวอลูมิเนียมที่มันไปครอบเอด กับไม้แผ่นล่างสุดมันมีไฟด้วยวะ
อืมครับ
นะครับผม ส่วน บี หนึ่งสี่ห้า นะครับมันเป็นตู้เตี้ยแต่ก็มีไฟซ้ายขวา
อืมครับครับ
โอเคไหมครับแล้วก็ บี หนึ่งสี่หก บี หนึ่งสี่เจ็ด ก็มีไฟซ้ายขวาแต่ความพิเศษของลิ้นชักด้านบน พี่ซุปจะมีไอตัว ราง พร้อมเซ็นเซอร์ที่ติดไว้ใต้แผ่นไม้ด้านบนเนี่ยพอดึงลิ้นชักมาไฟก็จะติด
อ๋อครับ
แต่จะมีแค่เก๊ะบนสองเก๊ะเฉย
ครับผม
ๆนะครับ แล้วก็ บี ห้า บี สิบห้า นะครับ บี สิบห้า เอ่อคอตู้ด้านบน แล้วก็ตู้ด้านล่างก็ก็เป็นไฟซ้ายขวา ข้างในตู้เฉยๆตัวนี้เป็นบานเปิดเนาะถ้าเดาไม่ผิด
อ่าครับ
โอเคก็เป็นไฟซ้ายขวาปกติ
ครับผม
โอเคไหมครับ
ครับ
ต่อมาก็จะเป็น หน้าที่หน้าที่แปดที่คุณแน็กที่น้องแน็ก เปลี่ยน นะครับ
อ่าครับ
เราเปลี่ยนเป็นหน้าสิบเอ่อหน้าเก้าแล้วถูกไหม
ครับ
หน้าเก้าก็จะมีรางแบนนี่แหละครับติดทุกช่อง
ครับ อ่าครับ
นะครับติดทุกช่องเลย
ติดข้างบนใช่ไหมครับ
ติดข้างในข้างบน พอดีพอดีรูปพอดีรูปมันเคลื่อนตอนนั่งทำเมื่อคืนรูปมันเคลื่อนไปเลย
อ๋อ ครับโอเคครับ
ติดใต้แผ่นบนของทุกช่องนะครับ
ครับผม
ต่อมาก็จะมาเป็นตีบเลยไปเลยเป็นหน้าสิบเอ็ด นะครับเกือบจบแล้วหน้าสิบเอ็ดเรามี
อ่าครับ
island อยู่สามอันเนาะ
ครับผม
island ที่หนึ่ง น้องแน็กลองซูมเข้าไปดูพี่ซุปดีไซน์เส้นสีแดงเป็นไฟข้างแผงตู้ในลิ้นชัก
ครับผม ครับ
มีซ้ายขวาทั้งสี่ตู้เลยนะครับที่เป็นเลขบวก
ครับผม
แล้วก็สีแดงเป็นรางแบนจริงๆสีแดงสีเหลืองเป็นรางแบนหมดแต่สีเหลืองเนี่ย ก็จะเป็นราง แบนแต่ว่าเดินทั้งสามด้านเลยนึกออกไหมฮะ
ครับ
นะครับเดินสามด้านให้มีไฟทั้งหมดเลย
อ๋อตามกรอบสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมครับสีเหลือง
อ่ากรอบสีเหลืองเลย
อ่าครับผม
นะครับอันที่สองไม่มีไฟอันที่สามก็จะเป็นตัวแผ่นปริ้น ตามหน้าสิบสองที่เป็นสีเทาที่เราคุยกัน
อ่าครับผม
โอเคไหมครับ
ครับ
โอเคนี่นี่นี่คือทั้งหมดที่ถอดแบบออกมา น้องแนทคิดว่าเป็นยังไงบ้างถ้าไม่ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวพี่ซุปจะเอา memo ตัวนี้รีบทำเรื่องแล้วเดี๋ยวรีบประสานว่าพี่หนุ่มเขาสามารถเข้ามารับเร็วสุดได้เมื่อไหร่
ครับผม
อ่าฮะ
เออไอตัว ไออันสุดท้ายครับที่มันด้านใต้นี่ไอที่เมื่อวานที่พี่สุบอกว่าต้องต้องทำสี เหมือนตัวรางนี่คือยังไงนะครับ
คือแผ่นตัวด้านใต้มันเป็นสีเทา ความหมายพี่ซุปก็คือว่าถ้าเกิดไอตัว body ตู้เอ่อ body ของ island น่ะ เอ่อมันเป็นสีอะไรเราจะต้องดูหน่อย มันจะได้ไม่ตัดกับสีเทาไง แค่นั้นเอง ถ้ามันเป็นสีดำเหมือนในรูปและสีเทามันกลืน ก็ลองดูว่าถ้ามันโอเคก็ไม่ต้องเปลี่ยนผิว ไม่ต้องเปลี่ยนลามิเนตก็โอเคแล้ว
อ๋อครับ
นะครับ เดี๋ยวน้องแน็กลองลองดูแล้วถ้าเกิดไม่ติดอะไรรบกวนเอ่อแจ้งกลับในไลน์ก็ได้ว่าโอเค
นะครับ
เดี๋ยวพี่จะได้เดินเรื่องต่อ
ครับผม
นะครับ ประมาณนี้
น่าจะเป็นเรื่องสีไฟครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าคุณเจมส์แกจะเอาเหมือนแกจะอยากได้สีขาวอย่างเงี้ย แต่ถ้าแต่ในรูปมันเป็นสีสี warm เนี่ยครับก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามพี่เทพก่อนครับว่าแบบแก
จริง ลองถามลองถามคุณเจน
warm หรือยัง
แต่ว่าฝากบอกคุณเจนหน่อยว่าพี่ซุปอยากจะแนะนำ warm เพราะว่ามันทำให้ ให้ดูหรูหรากว่า ในในความเห็นส่วนตัว
ครับ
นะครับ แต่ว่าไอ้ตรง ไอ้ตรงชั้น ของครัวครับ ไอ้ตรงชั้นของครัวพี่ซุปจัดให้มันเป็นแสง
ครับ
cool อยู่แล้ว
อ๋อโอเคครับ
นึกออกไหมครับ แต่ในตู้อ่ะเป็น warm หมดใช่ใช่ใช่
ที่เหลือคือแสง warm หมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อได้ครับ
นะครับ รบกวนหน่อยนะครับ
ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเจมส์ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลย ได้เลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม